يقول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. สุเราะห์อัลมุนาฟิกูนอายะห์ที่สิบอัลฮัมดุลิลลาห์ ในอายัดนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งใช้ให้เรานั้น บริจาคทาน ให้เรานั้น เอ็มฟาก ซะดะกอฮ์ ในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เราจะเจอ ก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ ทำไมกับพี่น้อง อัลลอฮ์ส่งเสริม อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เรานี่บริจาคเลยในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เวลามันจะสายเกินไป ก่อนที่จะถึงวันนั้น ในเมื่อถึงวันนั้น เราจะบริจาคไม่ได้แล้ว แม้แต่เราจะขอ กลับมา มันก็ไม่ได้แล้ว ดังที่อัลลอฮ์บอกในอายัดนี้ นะครับพี่น้อง ในเมื่อคนเราเสียชีวิตไปนะครับ เขาจะขอต่ออัลลอฮ์ ขอให้ผ่อนผัน เวลาของเขาหน่อย เพื่อเขาจะได้ซะดะกอฮ์เพื่อเขาจะได้บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาจะไปจะเป็นคนดี ต่อไป แต่อัลลอฮ์ตอบว่าไงฮะวะลันยุอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอะญาลุฮา ไม่มีทางแล้ว อัลลอฮ์ไม่อนุญาตแล้ว แม้แต่วินาทีหนึ่ง วินาทีเดียวอัลลอฮ์ก็ไม่ให้เลยวะลายุอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอะญาลุฮาในเมื่อถึงเวลาถึงอาญาล ขอวินาทีหนึ่ง ไม่ได้อัลลอฮ์ไม่อนุมัติแล้ว พี่น้องครับข้อคิดในอายัดนี้เนี่ยทำไมล่ะมายัดเนี่ย มาขอในเรื่องของซอดาเกาะห์ ขอผ่อนผันขอจะกลับมาใหม่เนี่ยเพื่อที่ฉันจะซอดาเกาะห์แต่เขาไม่ได้ขอว่า ในเมื่อฉันกลับมาเนี่ย ฉันจะทำอามัลฉันจะละหมาดฉันจะถือศีลอด แต่มาขอในเรื่องฉันจะซอดาเกาะห์ จะบอกว่าความยิ่งใหญ่ของซอดาเกาะห์นะครับพี่น้อง เพราะซอดาเกาะห์นั้น เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเขาในเมื่อเขาเสียชีวิตไป อัลลอฮ์พี่น้อง ซอดาเกาะห์นี่แหละสามารถที่จะลบล้างบาปของเขาได้ ซอดาเกาะห์นี่แหละสามารถที่จะสร้าง ราชวังหรือเครือหัสของเขาในสวรรค์ต่อไป ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวในหะดีษหนึ่งว่า อิซามาตะบนุอาดัมอินกอตอะอามัลุฮุอิลลามินซะลาซินซะดะกะตุนจาริยะฮ์ วัลอิลมุอันนาฟิ วะอิลมุนนาฟิยุนตะฟะอุบิฮิ วะวะลาดุนศอลิฮุนยะดอูละฮ์ ในเมื่อลูกหลานอาดัมมนุษย์เนี่ย เสียชีวิตไปกลับไปหาอัลลอฮ์ ทุกการงานทุกอามัล จะถูกตัดขาดหมด นอกจาก สามประการเท่านั้นพี่น้อง ที่ไม่โดนตัด สามประการสามข้อนี้เนี่ย จะไหล ผลบุญเนี่ยจะไหลไปอย่างเขาตลอดเลย แม้ว่าเขานั้นจะอยู่ในอาลัมกูโบรอาลัมบารซักก็ตาม แต่ผลบุญอันนี้จะไป ได้ถึงเขา อะไรฮะซอดะกอตุนยาริยะห์นี่นะครับพี่น้อง นั่นคือซอดะกอญาริยะห์ ซอดะกอในหนทางของอัลลอฮ์ ซอดะกอสร้างมัสยิด ซอดะกอเพื่อสร้างศูนย์อัลอิสลาม ซอดะกอเพื่อสร้างโรงเรียน ศาสนา ซอดะกอเพื่อสาธารณประโยชน์อันนี้เป็นซอดะกอตุนญาริยะห์ จะได้กับเขาตลอดเลย แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตก็ตาม อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มากนะครับพี่น้องต่อมาก็ความรู้วิทยาทาน อันนี้อาจจะเราทำไม่ได้ ถ้าเราเป็นชาวบ้านทั่วไปอาจจะเราจะทำไม่ได้ในเรื่องของ อะความรู้ วิทยาทาน แต่ผู้รู้อุลามะ ก็ทำได้ตรงนี้ สอน ลูกศิษย์ลูกหาหรือแต่งตำราเขียนตำรา ก็จะเป็นความรู้วิทยาทานให้เขา ใช่ไหมฮะสาม ลูกที่ซอเลห์อันนี้อาจจะทำได้เหมือนกัน นะครับลูกที่ซอเลห์ที่ดุอาต่อเขาผลบุญอันนี้ก็ไปถึงเขาตลอด พี่น้องครับ อัลลอฮ์ในอายัดเมื่อกี้เนี่ย มายัดจะขอกลับมาเพื่อที่จะซอดะกอฮ์ นี่คือโอกาสเราที่เราอยู่ในช่วง Ramdhan นะครับพี่น้อง ปกติเนี่ย คุณค่าของซอดะกอฮ์ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว เราบริจาคหนึ่งบาท อัลลอฮ์ตอบแทนจะสิบเท่า หมายถึงว่าได้เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับพี่น้อง หรือมากกว่านั้น แต่เราบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกยังไงฮะในอายัดหนึ่งเนี่ย อัลลอฮ์ได้บอกในคัมภีร์กุรอานว่า مثل الذين ينفقوا في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء อัลลอฮ์ อุปมาผู้ที่บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ เอ็มฟากในหนทางของอัลลอฮ์เสมือนเม็ดข้าว เม็ดข้าวเปลือก เม็ดสาลี จากหนึ่งเม็ดออกมาเป็นเจ็ดกิ่ง แต่ละกิ่งนั้นมีอะตุฮับบะมีหนึ่งร้อย เม็ด เจ็ดกิ่งแสดงว่า เจ็ดร้อยเม็ดอัลลอฮ์ นี่นะครับ เราบริจาคหนึ่งบาทเนี่ยเราได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แล้วนักภาษาอะไรถ้าเราบริจาคในเดือน Ramdhan นะ ในช่วงที่เราอยู่ในเดือน Ramdhan ตอนนี้เนี่ยไม่มีวันไม่ไม่มีเดือนที่จะดีกว่า Ramdhan บริจาคแต่พี่น้อง บริจาคสิ่งของดีๆที่สุดเนี่ย เพื่อวันเวลาที่ดีที่สุดในเดือนนี้ ของเดือนนี้ อัลลอฮ์เราจะได้มากกว่านั้นอีกไม่ใช่เจ็ดร้อยฮะ เจ็ดพันเท่าเจ็ดล้านเท่า หรือมากกว่านั้น อัฎอาฟอัลลอฮ์วัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาเนี่ยอัลลอฮ์นี่จะ ให้ ทวีคูณเนี่ยอัฎอาฟ ไม่รู้ว่ากี่เท่าเนี่ยสำหรับอัลลอฮ์ประสงค์แต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ต่างกันก็ขึ้นอยู่กับนิยะของเขา อัลลอฮ์ นี่คือโอกาสของเรานะครับพี่น้อง ในหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกว่า อัฟฎอลุศซอดะกะฮ์ ซอดะกะตันฟีรอมฎอน ซอดะกะฮ์ที่ดีที่สุด บริจาคทานที่ดีที่สุดนั้นนั่นคือซอดะกะฮ์ในเดือนรอมฎอน ในเดือนนี้นะครับพี่น้อง นี่คือโอกาสของเรา รอมฎอนเหลืออีกประมาณสิบกว่าวันเองเท่านั้นนะครับพี่น้องอย่ารีรอเลย อย่ารีรอ ถ้าความตายมาเนี่ยนะครับ ถ้าอาญัลมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้แล้ว เราไม่สามารถที่จะขอผ่อนผันได้แล้วดังที่ในอายัดเมื่อข้างต้น أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.